พลตำรวจโทชัดกุลดิลกได้เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมสำนักบริหารการทะเบียน โรงพิมพ์กองอาสารักษาดินแดน เพื่อรับฟังสรุปภารกิจและหน้าที่ของการทำงาน โดยมีคณะทำงานของสำนักบริหารการทะเบียนให้การต้อนรับ
ก็รู้ความเป็นไประเบียบไม่ค่อยรัดกุมสมัยนั้น ก็ขอให้ กิจการโรงพิมพ์ อาสารักษาดินแดนนี้จง วัฒนาถาวรสืบไปครับขอบคุณมากครับ
การเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในการส่งเสริมนโยบาย ให้หน่วยงานในสังกัดของกระทรวง พัฒนาการทำงาน สร้างความโปร่งใส และมีศักยภาพ สามารถแข่งขันกับเอกชนได้